สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 23 กันยายน กับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกูล คุณผู้ชมคะไต้ฝุ่นกำลังแรงรากาซาได้เคลื่อนผ่านช่องแคบบาชิแล้วนะคะ และกำลังมุ่งหน้าไปยังฮ่องกงและเกาะไหหลำ เช้าวันนี้กรมอุตุไต้หวันยกเลิกประกาศเตือนภัยทางบกแล้ว แต่เนื่องจากไต้ฝุ่นลูกนี้มีรัศมีกว้างทำให้ภาคตะวันออกคาบสมุทรเหิงชุน และพื้นที่ภูเขาในนครเกาสงและผิงตงจะยังคงมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้
รัศมีไต้ฝุ่นรากาซายังคงส่งผลกระทบต่อไต้หวันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออก แหลมเฮิงชวน ตลอดจนพื้นที่ภูเขาในเกาสงและพิงตง อย่างไรก็ตามไต้ฝุ่นมีทิศทางการเคลื่อนที่ออกจากไต้หวันตามลำดับ ล่าสุดเช้าวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศยกเลิกเตือนภัยทางบกแล้ว
而到了明天白天以后，受到台风的外围环流影响，原本明显降雨的地方还是持续下，只是雨势可能稍微缓和一些。
ท่ามกลางกลุ่มเมฆมหึมาที่ปกคลุมพื้นที่น้ำทะเล จะสังเกตเห็นดวงตาของพายุไต้ฝุ่นรากาซา ล่าสุดจนถึงเช้าวันนี้ปริมาณฝนสะสมสูงสุดวัดได้ที่ตำบลไทอู่เมืองผิงตงอยู่ที่ 301 มิลลิเมตร รองลงมาได้แก่ตำบลชิงมาจาอยู่ที่ 278 มิลลิเมตร อย่างไรก็ตามแม้กรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศยกเลิกเตือนภัยทางบกแล้ว แต่ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าอิทธิพลรัศมีพายุไต้ฝุ่นยังคงแผ่ขยายเป็นวงกว้างและจะส่งผลกระทบต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้
受影响最大的地方看起来还是会比较集中在宜兰以南哦，包括花莲、台东，然后到恒春半岛。
ไต้ฝุ่นรากาซากำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตก ฮ่องกงประกาศเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ขณะเดียวกันตอนเหนือของฟิลิปปินส์ก็เกิดอุทกภัยเนื่องจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก จนเจ้าหน้าที่ต้องเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยในช่วงกลางดึก ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่ารัศมีไต้ฝุ่นยังคงส่งผลกระทบต่อไต้หวัน เตือนประชาชนเตรียมพร้อมรับมือจนกว่าจะถึงวันพรุ่งนี้
เมื่อวันนี้ไต้ฝุ่นรากาซาได้เคลื่อนผ่านพื้นที่ภาคตะวันออกของไต้หวันนะคะ ส่งผลให้ฮวาเลียนและไถตงเกิดฝนตกหนักและลมกระโชกแรง ถนนบางสายในไถตงเกิดน้ำท่วมขัง ขณะที่เกาะลุ่ยเต่าก็เกิดพายุงวงช้าง และในช่วงเช้ามืดวันนี้พายุยังได้พัดหลังคาบ้านเรือนหลายหลัง ในเมืองไถตงพังเสียหายอีกด้วย
ล่าสุดไทหมาหลี่และถนนนานชิงปรากฏภาพคลื่นยักษ์กระหน่ำซัดเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย นอกจากนี้แม่น้ำถาวาชีที่เชื่อมต่อระหว่างไถตงและพิงตงก็เอ่อทะลักด้วย เนื่องจากน้ำทะเลหนุนสูง
这边风好强哦，我都站不住了。
อิทธิพลไต้ฝุ่นรากาซาส่งผลให้ไถตงและฮวาเหลียนเกิดฝนตกหนัก บริเวณใกล้สวนสาธารณะริมหาดซันเหอเกิดคลื่นสูงซัดกำแพงกั้นน้ำจนมาถึงประตูระบายน้ำ ขณะเดียวกันนอกชายฝั่งลุยเต่าก็เกิดพายุงวงช้างขึ้น นอกจากนี้ถนนเฟิงหลงในไถตงก็มีน้ำท่วมสูงถึงระดับหน้าแข้ง เช้าวันนี้ชาวบ้านในตำบลตาเหรินในเมืองผิงตงต้องตื่นมาพบกับสภาพบ้านไม่มีหลังคาหลังถูกลมพัดปลิวกลางดึกนอกจากนี้ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านก็เปียกโชกชาวบ้านเผยว่าช่วงประมาณ 1 นาฬิกาเศษจู่ๆมีลมกระโชกแรงพัดหลังคาปลิวบ้านเรือนกว่า 10 หลังต้องพบกับชะตากรรมเดียวกันขณะที่บ้านในตรอกฝั่งตรงข้ามยังอยู่ในสภาพดีคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากพายุงวงช้าง
风一进来就一刹那就这样子把那个房子屋顶都掀开了。
ปัจจุบันไถตงยังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องวันนี้ทางหลวงหนันหวยหมายเลข 22 ที่ปิดไปเมื่อคืนวานนี้ได้กลับมาให้สัญจรตามปกติแล้วจึงเตือนประชาชนให้สัญจรด้วยความระมัดระวัง
คุณผู้ชมคะอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นส่งผลให้ 5 พื้นที่ภูเขาในนครเกาสงเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะคะทางการจึงประกาศให้หยุดงานหยุดเรียนขณะที่ในช่วงเช้าวันนี้บริเวณคาบสมุทรหงชุนก็มีฝนตกประปรายลมแรงและคลื่นสูงซัดถนนโดยรอบเป็นระยะ
上午8点半，陆上台风警报解除，但是您可以感受到浪还是相当的大，甚至一度打到了马路上来。当地居民呢也都收到了严防巨浪的警报。
คลื่นที่ซัดเข้ามาสูงเกือบเท่าตึก1ชั้นถนนเรียบหาดนั้นวันก็เต็มไปด้วยดินทรายและเศษไม้ที่ถูกคลื่นซัดมาแม้ว่าเช้าวันนี้แหลมเหิงชวนจะมีฝนตกประปรายแต่ก็ต้องเผชิญกับลมกระโชกแรงระดับ 10 เทศบาลท้องถิ่นจึงออกประกาศเตือนชายฝั่งให้ระวังคลื่นสูง 6 เมตร 2 วันมานี้พื้นที่ภูเขาในนครเกาสงต้องเผชิญกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเช้าวันนี้แม่น้ำเลี้ยวกวยเหล่าหนงมีปริมาณน้ำสูงอย่างเห็นได้ชัดทั้งยังขุ่นและไหลเชี่ยวอีกด้วยด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตประกาศให้ชาวบ้านในพื้นที่ภูเขาเขตหน้าหมาเชียเถาหยวนจ่าเชียนเลี้ยวกวยและเมาลินเตรียมอพยพนอกจากนี้ยังมีการประกาศหยุดเรียนเนื่องจากปริมาณน้ำฝนสูงถึงเกณฑ์อีกด้วยทั้งนี้นครเกาสงได้อพยพประชาชนรวม 1,835 คนไปล่วงหน้าแล้วเมื่อวานนี้ คลื่นยักษ์ซัดข้ามกำแพงกั้นน้ำมาจนถึงบนถนนจนเกือบซัดหญิงที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านเช้าวันนี้ชายฝั่งบริเวณชีจือวันยังคงมีคลื่นสูง 2-3 เมตรนอกจากต้องระวังฝนที่ตกลงมาอย่างหนักแล้วเทศบาลนครเกาสงยังประกาศให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ลุ่มริมชายฝั่งระวังน้ำท่วมขังและน้ำทะเลเอ่อทะลัก
เมื่อวันนี้จินเหมินเผชิญลมกระโชกแรงส่งผลให้หลายเที่ยวบินถูกยกเลิกนะคะขณะที่เรือขนส่งสินค้าเกือบ 60 ลำจอดหลบคลื่นอยู่กลับมีเรือประมงจีนจำนวนหนึ่งลุกล้ำเข้ามาในน่านน้ำของไต้หวันเพื่อลักลอบจับปลาเจ้าที่หน่วยยามฝั่งจึงต้องฝ่าลมแรงออกปฏิบัติการขับไล่ เครื่องบินที่พยายามลงจอดในสนามบินจินเหมินถูกลมแรงพัดจนส่ายไปมานอกจากจะลงจอดได้ไม่ตรงแล้วปีกเครื่องยังถูกแรงลมปะทะจนเอียงอีกด้วยกัปตันจึงตัดสินใจนำเครื่องขึ้นบินวนเพื่อลงจอดใหม่ เมื่อวันที่ 22 กันยายน จินเหมินเผชิญลมกระโชกแรงระดับ 11 ซึ่งไม่เพียงส่งผลกระทบต่อการบินแต่ยังกระทบต่อการเดินเรือด้วย ขณะที่เรือขนส่งสินค้าเกือบ 60 ลำ จอดหลบคลื่นลมอยู่ในน่านน้ำรอบเกาะ กลับมีเรือประมงจีนกว่า 10 ลำลุกล้ำน่านน้ำเข้ามาลักลอบจับปลา ชาวบ้านสังเกตเห็นเรือธงจีนจึงแจ้งหน่วยยามฝั่ง ก่อนเจ้าหน้าที่จะผจญคลื่นลมออกปฏิบัติการขับไล่ คุณผู้ชมคะอัตราการว่างงานในไต้หวันพุ่งสูงขึ้นติดต่อกันเป็นเดือนที่ 3 แล้วนะคะ โดยในเดือนสิงหาคมมีคนตกงานมากถึง 415,000 คน เนื่องจากนักศึกษาจบใหม่จำนวนมากเข้าสู่ตลาดแรงงาน และจำนวนคนหยุดงานโดยไม่ได้รับค่าจ้างเพิ่มขึ้น ซึ่งสะท้อนให้เห็นนะคะว่าภาษีศุลกากรของสหรัฐเริ่มส่งผลกระทบแล้ว ตามข้อมูลจากสำนักงานสถิติและบัญชีกลางไต้หวัน พบว่าอัตราการว่างงานในประเทศประจำเดือนสิงหาคมอยู่ที่ 3.45% หรือประมาณ 415,000 คน สูงสุดในรอบปี ขณะเดียวกันจำนวนผู้ที่มีชั่วโมงทำงานไม่เพียงพออยู่ที่ 121,000 คน เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนถึง 4,000 คน โดยเด็กจบใหม่วัย 20-24 ปีเป็นกลุ่มที่มีอัตราการว่างงานสูงที่สุดอยู่ที่ 12.08% ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ว่าแม้ภาคการส่งออกสินค้าเทคโนโลยีขั้นสูงจะเติบโตได้ดี แต่ภาคอุตสาหกรรมการผลิตแบบดั้งเดิมยังคงซบเซา และเนื่องจากตลาดแรงงานของไต้หวันพึ่งพาธุรกิจ SME และอุตสาหกรรมการผลิตแบบดั้งเดิมเป็นหลัก จึงมีความกังวลว่าภาระภาษีศุลกากรสหรัฐอาจส่งผลกระทบต่อการจ้างงานอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของเทศกาลร่มบินที่ฝรั่งเศส และอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ